นี้แม่มีเรื่องจะมาเล่าให้ลูกฟังนะคะ กระต่ายกับเต่าดักแดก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 กระต่ายกับเต่าดักแดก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 อืมเรื่องมันก็มีอยู่ว่า มันเป็นมันเป็นนิทานอีสปนะลูกอีสปอีสปมันเป็นใครก็ไม่รู้ลูกมันก็มีกระต่ายกระต่ายตัวหนึ่งนะมันเดินเดินมาวันเนี้ยมันบอกว่ามันเห็นหลังเต่าไวๆลูกเห็นหลังเต่ามันเดินดุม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 ตอนนี้มันก็จะมาแข่งไงจะมาท้าแข่งก็ก็เต่า ว่าโอ้ยว่าไอ้เต่า <laughs> ท้าแข่งกับเต่า มันก็เห็นเต่าไวๆเดินลงไปในพุ่มไม้ มันก็เฮ้ย เต่าไปทำอะไรนะในพุ่มไม้ มันตามไปพอสักเดี๋ยวพุ่มไม้สั่น คือมันมีเต่าสองตัวอยู่ในพุ่มไม้ไงคะลูกแล้วมันก็สะบึมระเฮ่สะบัมระฮือกันอยู่งี้ <laughs> น้องนุ่นอาจจะไม่รู้นะคะว่าสะบึมระเฮ่สะบัมระฮือคืออะไรไอ้เต่า ตัวผู้มันบอกว่าโอ้โหแม่สาวน้อยเธอนี่ช่างสุดยอดจริงๆเลยตั้งแต่พี่เป็นเต่ามาพี่ไม่เคยเห็นใครสุดยอดสวยงามเท่ากับเธอมาก่อนเลยนะจ๊ะ <laughs> พรุ่งนี้พี่อยากจะเจอเธอ พี่อยากจะเจอเธออีกสักครั้งได้ไหมจ๊ะแม่สาวน้อยวันนี้พี่จะต้องจากเธอไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเมียพี่สงสัยว่าพี่มานานเกินพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะแม่สาวน้อย เช้ามาแล้วครับ
เช้ามาแล้วครับ
น้องนุ่นเช้าเลยนะพอตะวันตกดินฟ้าปุ๊บ พระจันทร์ขึ้นเลยฟ้าอย่างเงี้ย <coughs> มันก็มาเลยไอ้เต่าตัวเดิมมันก็มาเลยโอ้ยผิวปากก็เดี๋ยวลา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  แอบแอบแอบเนี่ย <coughs> เฮ้ยพอมันมาถึงพงหญ้าปุ๊บมันก็แบบว่า เอ้าตายหาแล้วแหมพี่ว่าจะมาเซอร์ไพรส์เธอซะหน่อยทำไมเธอมาเร็วกว่าพี่นะ แล้วตอนนี้อีสาวน้อยมันก็เอื้อมมือมา ตบกระบาลไอ้ลุงมาตูมปัวเข้าไปเลยอย่างงี้มันก็บอกว่าอือหือไอ้เก๋ไอ้เช่าหัวงูมึงเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะตังก็วานกูยังหงายท้องอยู่ตรงนี้
ตังก็วานกูยังหงายท้องอยู่ตรงนี้
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยมึงนี่เนาะไม่ได้ดูกูเลยไอ้ห่อ ว่างี้ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแต่โดยดีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์อยู่ยังยังรู้พลั้งความเขียวคว่ำเช้าความขาวคว่ำค่ำทหารโบกปืนเบิกปืนไปโบกตึกทหารโบกปึกโบกปึกไปโบกปูนเช้าพาดฝักฟักเย็นฟาดพักฟักผัดยายกินน้ำราน้ำลำไยน้ำลายยายเหลาโยย <laughs> เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ก็แล้วแต่นะคะว่า เอฟ ซี จะเอาไป เข้ากับอันไหนที่มันจะเป็นประโยชน์นะคะ <laughs> แต่เดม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 น้องนุ่นรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้องนุ่นจะไม่อยากฟังแล้วอ่ะตอนนุ่นมาขอบคุณแฟนเพจกันค่ะลูกแล้วก็จะไปแล้วนะขอบคุณแฟนเพจที่เข้ามาฟังแม่นะคะน้องนุ่นขอบคุณค่ะ อุ้ยหนูอยากจะไปวิ่งแล้วค่ะ อยากจะไปวิ่งแล้วนะคะ ตาเดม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 เต็ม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  เพลินเดียวกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวแม้ทำจ้าเสียวจิ๊กจี <laughs> ดีวันใด เจ้าไม้ไปจริงจะอุ้ยในอูลาก็ยังเสียใจบะดึมบะดู บะคำบะคำบะดำ บะดำบะดำบะดำ